ตอนนี้ก็ เดี๋ยวต้องปล่อยลมยางก่อน แต่วิวตอนนี้อารมณ์แบบเหมือนอยู่ยุโรปเลยนะ ไปหนึ่งขี่เหมือนอยู่เซาท์แอฟริกานะครับ นี่มันหมอกชัดๆ อือหือ ข้างล่างมันเป็นอะไรวะเนี่ย ข้างๆเนี่ย ตอนนี้อยากบอกว่าเห็นระยะแค่แบบ ว้าวว้าวว้าว
ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน สาม นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท วันนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ซึ่งเรามากับกิจกรรม x-venture กับ Honda นะครับ ที่ วันนี้จะรวบรวมรถ touring นะครับ หรือว่าจริงๆมีหลากหลายแนวของ Honda นะ ไม่ว่าจะเป็น Honda ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ เอ็น เอ็กซ์ ตัวใหม่ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นะครับ Trans Africa Twin รวมถึง เอ็กซ์ เอ ดี วี จะเดินทางกันไปที่เชียงคาน วันนี้อากาศดีมาก ขอให้ฝนอย่าตกนะครับ ฟ้ามีเมฆอย่างเงี้ย จะได้ขี่ไม่ร้อนนะครับ แต่กลัวอย่างเดียวคือถ้าฝนตกหนังชีวิตจะเกิดขึ้นทันที คาราวานรอบนี้นะครับ จะรวมๆกันประมาณ ห้าสิบ คันได้ นี่สิ่งที่ขาดไม่ได้ ตอนแรกผมก็หากันให้วุ่นเลยจะหาซื้อที่ไหนนะครับ นี่คือเป้นะครับมาถึงก็เสียตังค์คนละคนละใบนะครับนี่ เป้น้ำนะครับ ใส่ได้ประมาณลิตรกว่าๆลิตรครึ่งได้นะ ประมาณถุงก็นั่งใหญ่นะครับ การเดินทางพวกนี้คือสำคัญมาก ผมบอกเลยว่าผมออกมาหลายทริปแล้วคือ ที่เห็นเหงือกแห้งเพราะอะไรขี่รถมันร้อนนะครับ ยิ่งอากาศร้อนยิ่งร้อนสำคัญคือน้ำ ในนี้จะมีเรื่องตัวเป้นะครับนี่
พี่เบนซ์ผมมีเทคนิคด้วย
เป้ใส่น้ำไหน
ถ้าเราดูดไม่ทันใช่ป่ะเราเอาไปทั้งขวดเลย
เอาเราไปทั้งขวด
เออแล้วเราใส่ไว้ในนี้
ใส่ข้างๆอีก สต็อกน้ำ แล้วเราจะไม่อดตายนะครับ เข้าป่าแทบตาย ขี่เหนื่อยไม่กลัวนะ กลัวไม่มีน้ำอ่า แล้วก็ ต่อหลอดนะครับ นี่มาดูดได้เลย เตรียมเดินทางกันเรียบร้อยแล้วนะครับ รถหลักๆเนี่ยก็จะเป็นรถ standard เดิมๆนะจะมีพื้นฐานที่เปลี่ยนยางนะครับ อย่างแต่ละคันก็จะเปลี่ยนเป็น Bridgestone นะครับ Battlax ตัว เอ เอ็กซ์ สี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ นี่แบบมาแบบยางเบิกใหม่แกะห่อ ตัวนี้จะเป็นยาง adventure ที่บอกได้เลยว่า คนที่ขี่ออฟโรดตัวนี้จะช่วยได้เยอะนะครับ ขับมั่นใจขึ้นขับสบายขึ้นนะครับ แล้วขับตรงจุดเพราะว่าในเส้นทางที่เราจะไปเนี่ยจะเป็นเส้นทางออฟโรดด้วย ผมบอกเลยว่ายางเดิมมันจะเป็นกึ่งกึ่งถนนกึ่งเขาเรียกว่ากึ่งไปทางถนน น่าจะเกือบเกือบห้าสิบคันได้นะ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด คันโดยประมาณนะครับ ผมไม่ได้ออกทริปกับขบวนใหญ่นี้มานานแล้วนะ ปกติจะไปก็คือไปกับแบบสื่อเป็นส่วนใหญ่นะครับ แบบ test รถแล้วก็แบบวิ่งกันแบบสั้นๆ ไม่ได้ยาวมากนี่แบบ ถือเป็นทริปยาวในรอบหลายปีเลยนะ ดีที่วันนี้ขอนแก่นนะครับ วิ่งไปเชียงคานอากาศผมว่ากำลังดีนะ มันไม่ได้หนาวไปจนร้อนไปยุโรปไปขี่ก็หนาวเกิน <laughs> หนาวเลยเยือกนะครับ เปน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เพิ่งถอยพร้อมผมเมื่อกี้เหมือนกันอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นอีกสื่ออีกช่องหนึ่ง หิวน้ำก็หยิบขึ้นมาดูดได้เลย อากาศยังคงเย็นอยู่ต่อเนื่องนะครับ เดินทางความเร็วชิวๆนะแปดเก้าสิบนะครับ ผมจะบอกว่ารถเราเป็นคาราวาน ขับไปอย่างนี้มันก็เพลินดีนะ อยู่ในหมวกกันน็อกคนเดียวนะครับ ผมไม่ได้ติดแบบบลูทูธคุยกับใครนะครับ ก็รู้สึกว่าเออ พอได้มาขี่รถอย่างนี้นะ มันก็อารมณ์แบบเหมือนได้ผ่อนคลายนะครับ ได้อยู่กับตัวเองได้คิดนู่นคิดนี่นะครับ เนี่ยได้คอยหลบขี้วัวขี้ควาย <laughs> ถึงแม้จะลื่นบ้างมันก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นอารมณ์ที่เพลินอีกแบบหนึ่งนะ สนุกเลยแหละ
โดยที่แบบไม่ต้องใช้ความเร็วนะครับ ขี่กันไปเป็นขบวนไปเรื่อยๆ ชมวิวนะครับ บวกกับว่าวันนี้อากาศมันเย็นนะ พอมันเย็นมันก็รู้สึกว่าแบบ สบายนะครับ มันไม่ค่อย พอมันไม่ร้อนมันก็ฟินแล้วล่ะ เอาจริงทางผู้จัดนี่ก็ไม่ได้แบบวิ่งตรงๆนะจากขอนแก่นไปเชียงคานแบบตรงๆเลยขนาดนั้นระยะทางมันดูแบบไม่ได้ไกลมากนะ ถ้าเกิดแบบ วิ่งตรงๆแต่เนี่ยเขาจะใช้ถนนเส้นรองหมดเนี่ย วิ่งมาเจอแต่ถนนที่แบบ เอาจริงเกิดมาผมก็ไม่เคยมาเส้นนี้นะ <laughs> คือจะแบบเป็นเส้นเล็กเส้นน้อยในเส้นที่แบบถนนแบบยังไม่ค่อยมีดีมั่ง มีลูกรังบ้างถนนพังบ้าง แบบไม่ได้เป็นถนนถนนเส้นหลักนะครับ มันก็รู้สึกเพลินนะครับ ความเร็วประมาณนี้ขบวนห้าสิบคันนะครับ เพลินๆดี เพราะว่าอยู่ในเขตชุมชนไม่ได้ใช้ความเร็วนะครับ ใครบอกว่าขี่บิ๊กไบค์ต้องทำความเร็วถึงสนุกนะ ส่วนตัวหลังๆผมขี่แค่แปดเก้าสิบนะครับ ยิ่งขี่เป็นขบวนมันก็เพลินไปเรื่อยๆนะ คือถ้าความเร็วเพื่อนร่วมทางเราใกล้เคียงกันมันก็เพลินไปเรื่อยๆมันก็สนุกดีนะครับ เคียนไปก็เหนื่อยเปล่าๆ <laughs> อย่างมาเนี่ยบนถนนเก็บแรงให้มากที่สุดนะครับ และเดี๋ยวพอไปเจอออฟโรดที่เรายังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ เอาแรงไปใช้ในนั้นดีกว่า วิวแบบสวยเหมือนกันนะเนี่ย แม่มีเป็นภูเขานะครับ แล้วก็ซ้ายมือนี่มันเอ้ยเป็นทะเลสาบหรืออะไรทำไมมีทะเลสาบตรงนี้ด้วย นะ ซ้ายเป็นทะเลสาบนะครับ ขวาเป็นภูเขา ตัดด้วยถนนตรงกลาง สวยดีจริงๆ ตรงนี้มันคือตรงไหนของขอนแก่นเนี่ยสวยจริงๆ ใครทราบเม้นบอกข้างใต้คอมเมนต์ทีนะครับ ผมไม่เคยมาเลย ขอนแก่นปกติมาก็แบบอยู่แค่โซนเมืองนะครับ มาล่าสุดก็เหมือนมาทำงานนะครับ มาเที่ยวล่าสุดนี่สิบกว่าปีที่แล้วเลยนะ บางคนอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นแต่ผมตื่นเต้นนะเนี่ย <laughs> ผมไม่คิดว่าจะแบบมาเจอวิวนี้แบบโซนอีสานนะ บอกตรงๆ มอ ไม่หันมองนะ ตอนนี้เราเข้ามาในเขต หนองบัวลำพูนะครับ เมื่อกี้ก็มีขับผ่านในส่วนของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็น่ายังเป็นเขื่อนอุบลรัตน์อยู่หรือเปล่านะ ผมก็ไม่ค่อยแม่นสรีระของโซนนี้ด้วยสิ <laughs> ใช้คำว่าพื้นที่นะครับ แต่โดยรวมผมว่าเอ้ยวิวโซนนี้เจ๋งดีนะ ไม่เคยมาเส้นวิ่งเส้นอย่างนี้เลย ถนนดีนะครับ วิวสวย ยังคงเดินทางต่อเนื่องความเร็ว หกสิบ ไม่เกิน แปดสิบ นะครับ มีอยู่จริงนะ นี่ไงที่ทำการ อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำนะครับ ตรงไปก็คือ โหแหล่งโบราณคดีอะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน <laughs> เราจะเดินทาง ทั้งหมด สอง วันนะครับ โดยที่วันนี้จะเป็น on road เป็นส่วนใหญ่นะ วิ่งถนนนะครับ พรุ่งนี้จะเจอออฟโรดวันนี้ก็จะมีออฟโรดบ้างอ่อนๆนะครับ เมื่อวานผมมาถึงนี่ผมถามทีมงานเลยนะว่า วันนี้วันนี้ก็คือพรุ่งนี้กี่องศานะครับ <laughs> เขาถามกันมาว่าอีกกี่องศานี่อุณหภูมิหรือความชัน ผมก็เลยตอบไปสั้นๆว่าไม่ชวนอย่าชัน <laughs> แม่โคตรขิง <laughs> เดี๋ยวต้องโดนหลอกไปเชือดแน่ๆ <laughs> ถ้าฝีมือนี่ได้สักครึ่งหนึ่งของปากนี่ผมบอกบอกได้เลยว่าผมเนี่ยไปไกลแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มมีโค้งๆให้เล่นหน่อยนะครับ เริ่มมีความเร็วขึ้นมาหน่อยเป็นหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง โซนนี้ดีไม่ค่อยมี พี เอ็ม เท่าไหร่นะ ฟ้าถือว่าเป็นสีฟ้าอยู่ กรุงเทพนี่ฟ้าหมองไม่ใช่ ตอนผมบินขึ้นเครื่องขึ้นมานะครับ ตอนออกจากดอนเมืองมาขอนแก่นนี่แบบโอ้โห มองลงไปนี่แบบไม่เห็นอะไรเลย แต่จริงตอนผมไปยุโรปเนี่ยถนนนะไซส์มันประมาณนี้เลยนะ ที่ผมไปขี่แบบชานเมืองที่ยุโรปอะครับ ไม่ว่าจะเป็นอิตาลีและสเปนนะ แต่สิ่งที่ต่างกันคือ temp แสงอุณหภูมิแสงมันจะต่างกันนะครับ เมืองไทยจะเป็นอีก temp หนึ่ง ยุโรปจะเป็นอีก temp หนึ่งครับ มันเข้ามาในป่าในไร่นะครับ ฝุ่นเยอะเลย เริ่มมองไม่เห็นนะครับ ประหนึ่งขี่เหมือนอยู่เซาท์แอฟริกานะครับ
นี่ถ้าไม่ใส่โม่งสภาพจะเป็นไง
วิวข้างหลังโคตรสวยเลย
อยากบอกว่าออกทริปไม่เกินร้อยยี่มีอยู่จริงนะครับ อย่างที่บอกว่านี่วิ่งด้วยความเร็วประมาณหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบนะไม่วิ่งไม่มีเกินร้อยเลยดีกว่า นานๆทีจะเจอถนนแบบ ลงๆในชูดแบบเต็มที่ก็ร้อยนี่ยี่กว่าๆนิดๆเท่านั้นนะครับ แบบน้อยมากๆอ่ะแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการใช้งาน เอ้ยในการออกทริปเนี่ยเดินทางเนี่ยความเร็วอยู่ประมาณเจ็ดสิบบวกลบแปดสิบประมาณนี้นะครับ อืมลงเกียร์ตามปล่อยไหล โอ้โหทางมันก็ได้อารมณ์อยู่นะ สวยอยู่ โอ้ย <laughs> แต่มันดึงดึงแรงเหมือนกันนะ <laughs> เมื่อกี้ขับมาแบบคาราวานห้าสิบคันนะครับ ชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ก็ออกมายืนดูโบกมือโบกไม้ให้ตลอดนะครับ แบบได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ก็รู้สึกสนุกสนานนะ แต่โอเคอย่างว่าว่าทริปเนี้ยมันจะเป็นอารมณ์แบบสังเกตว่ารถเกือบทุกคันนี่คือจะเป็นท่อเดิมเงียบกิ๊บเลยนะครับ หรือท่อที่แบบใส่มาก็คือจะเป็นพวกท่อที่แบบท่อแบรนด์ แบรนด์ระดับโลกนะมันจะไม่ค่อยดังมากก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าขับเข้ามาแล้วบอกโอ้โห ทำให้รู้สึกว่ารบกวนชาวบ้านเลยขนาดนั้นนะทุกคนแบบชาวบ้านมาตื่นเต้นสนุกมายืนดูโบกไม้โบกมือยิ้มให้กันใหญ่นะครับตั้งแต่เด็กยันแบบผู้ใหญ่แบบอายุเยอะเลยนะครับตายละแวะเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว <laughs> ขบวนขาด ดีนะมีพี่มาแชลก็รออยู่ข้างหลังหนึ่งคนนะ ถนนดีนะตรงนี้ ทางสนุกเลย นี่ผมใส่ยางออฟโรดอยู่นะก็โอเคอยู่นะ <laughs> หนึบอยู่หนึบอยู่ มุ่งหน้าสู่อำเภอเชียงคาน ตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วนะครับ ตามกำหนดการเราจะถึงประมาณห้าโมงก็ถือว่า ตรงเป๊ะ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 ตามสเกจดูเลยนะครับ เจ๋งเหมือนกันนะ ไม่น่าเชื่อว่า กรุ๊ปห้าสิบคนนะครับ รถเกือบห้าสิบคันเนี่ย สามารถแบบจัดตารางเวลาได้เป๊ะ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 ขนาดนี้ อ่า มีที่จอดรถด้วยธง Honda Big Wing ครับ มานำรอเลย ห้าสิบคัน เรานอนกันที่ถนนคนเดินเลยนะครับ เป็นไงเน็ก
ครับ ผมอยากล้างจมูกมากเลยตอนนี้ มีแต่ฝุ่น
<laughs> มีแต่คน รองเท้าผมได้เดินไปไหนเงียบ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 มีแต่คนได้ยินหมดเลยนะ
พี่เดินตรงนี้คนอยู่ข้างหลังไม่ได้ยินเลย
หนีเที่ยวไม่ได้หนีเที่ยวไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย
เฮ้ยคนเยอะเนี่ย
เฮ้ยคนเยอะแล้วเนี่ย
แต่เราต้องอาบน้ำเลย
ผมไม่ไหวละ ในปอดตอนนี้เหมือนครึ่งปอดมีแต่ฝุ่น
ครึ่งปอดมีแต่ฝุ่น
โอ้
เฮ้ยน่ากินอ่ะกินเลยได้ไหม
เห็นเลย เห็นแล้วหิวเลย
น่ากินอ่ะมาล่าด้วย
เออน่ากินนะหม่าล่าด้วยนะ
อืม ใช่
เห็นเห็นแล้วอยากแสบไส้เลยครับ
หิวหิว หิวมาก
ตลาดคนเดิน
อันนี้เนื้อเหรอครับ อันนี้ เอ็นหมู
โหเนื้อไม่น่ากินมาก
มีหมูล้วนด้วยไหมครับ
อื้อหือ
อ๋อ มีแต่เอ็นหมูใช่ไหม
เอาเป็นเอ็นเนาะ
งั้นเอาเนื้อดีกว่า
เนื้อไม่น่ากินเนาะ อื้อหือ หิวแล้วแต่เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเรากินข้าวแล้วนะ
อันนี้ไอ้เนื้อขายไงครับ ไม้
อร่อยมาก อยู่หน้าโรงแรมเลยเช้าวันใหม่ที่เชียงคานฝนตกเฉยนะครับ จะกุมภาอยู่แล้ว หน้าอะไรก็ไม่รู้เมื่อคืนหนาวหนาวนะครับ แล้ววันนี้ก็ฝนตกมาเลย ซึ่งก็จุดกันฝนเรามาพร้อมแล้วนะครับ ทุกคนไปกันหมดแล้ว ก็เดินทางกลับขอนแก่นนะครับ
ตอนนี้วิ่งเข้ามาในทางลูกรังนะครับ ทางโคลนทางดินที่ฝนเพิ่งตก แม่เจ้า ตอนนี้ก็ เดี๋ยวต้องปล่อยลมยางก่อน เพราะยางมันแข็งโป๊กเลยนะ โชคดีว่าตอนเนี้ย รถที่เขาเตรียมมาคือใส่เป็น เอ เอ็กซ์ สี่สิบเอ็ด นะครับ ทำให้ มันเป็นยาง ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับ ออฟโรด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ on road ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตอนนี้ต้อง วิธี ผมหนาวมากเลย ผมขี่ลุยฝนมา แต่วิวสวยนะ อารมณ์เหมือนขี่รถยุโรปเลย แต่วิวตอนนี้อารมณ์แบบเหมือนอยู่ยุโรปเลยนะ ผมขี่ยุโรปว่าประมาณเนี้ย หนาวๆอย่างเงี้ย ดูทางสิ ห้า สี่สิบกว่าคันนะ เพราะมีหลายคันนะแยกกลับไปก่อนนะครับ ไปเที่ยวกันต่อเลยเลย ส่วน คนที่อยาก adventure ก็ มาลุยกันที่นี่ เออ ล้อหลังอย่างเลื้อย บอกเลย แต่ดีว่ามันแน่นนะครับ มัน มันก็แบบแค่เละๆนิดหน่อย ต้อง มองไกลนะครับ ลื่นก็ไหลๆๆแก้อาการเอาแล้วกัน แหมทุกคนทำเป็นเซียนเหมือนเรียนมานะครับ เออแต่ปล่อยลมยางแล้ว ช่วยขึ้นได้ขึ้นเยอะเลย เมื่อกี้เข้ามา โอ้โห ตรงนี้แหละ อื้อหือ ใช่เลย ใช่เลย <laughs> ไปได้ อันนี้นี่หยุดนี่ไปต่อไม่ได้เลยนะ ขุดแน่นอน ดูวิวเนี่ย ผมโคตรชอบวิวอารมณ์ประมาณนี้เลยบอกตรง มันแบบฝนเพิ่งตกนะครับ แล้วมันก็แบบหมอกๆหน่อย ไม่ร้อนนะครับ บรรยากาศตอนนี้แบบเหมือน คือสิ่งที่แบบผมมักจะแบบขนขวายไปขี่รถที่ยุโรปอะ เพราะว่าอยากได้อารมณ์แบบหนาวๆ เย็นๆ สวยๆอย่างนี้นะ ผมเพิ่งมาค้นพบว่าเนี่ยแหละ ขี่ลุยฝนแบบใส่เสื้อกันฝนนะครับ มันจะหนาวอารมณ์เหมือนขี่ยุโรปเลย <laughs> เลยเยือกเลยเยือกหน่อย แล้วดูวิวเนี่ยเป็นหมอกๆนะ เนินนี่ถ้าเกิด หยุดปุ๊บมันจะไปต่อลำบากนะ มันต้องส่งค่อยๆไหลแต๊ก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 ไปเรื่อยๆ โอเค ได้ โอ้ยสบาย อย่างดีครับ อย่างดี <laughs> คือพวกนี้ถ้าเกิด คนที่ซื้อรถมาอย่าง ห้าร้อย เอ็กซ์ เอย ถ้ารู้ว่าได้ขี่เส้นทางที่เป็นประมาณเนี่ย ผมแนะนำหายางที่เป็นออฟโรดนะครับ มันจะทำให้เราขี่เส้นทางง่ายขึ้น ถ้าเป็นยางพวกยางกึ่งแบบ ถนน แปดสิบ หรือว่าออฟโรด ยี่สิบ ประมาณแบบยางติดรถอะ ที่แบบเหมือนออกลุยออฟโรดได้อันนั้นอะ เจออย่างนี้มันก็จะลื่นๆขี่ยากๆหน่อย แต่พอมันเป็นยางที่แบบ เน้นออฟโรด มันก็จะสบายอย่างนี้นะ ประเด็นคือตอนนี้ผมหนาวมากเลย หนาวทั้งตัวนะครับ หนาวทั้งกาย <laughs> หนาวขี้ด้วย เอ้ย ทำไมเขาแยกซ้ายไป
วิวโคตรสวยอ่ะบรรยากาศโคตรได้นะลมเฮ้ยโหนี่เราขึ้นมาบนเขาทำอะไรเนี่ย โอ้ยวิวโคตรสวยอ่ะ บรรยากาศโคตรได้ ผมบอกเลยถ้า <laughs> เขาโดดกันยังไงวะ <laughs> ถ้าเมื่อเช้าฝนไม่ตกนี่แบบคงจะฝุ่นแบบฟุ้งเลยนะดีที่ฝนตกนะครับมันเลยไม่เป็นไม่เป็นฝุ่นนะครับ ผมไม่เคยมาขี่รถโซนนี้เลยนะ unseen เนี่ยผมมากเลย ดูแบบชิลอะ แล้วพอมันเจออย่างที่บอกฟ้าเป็นอารมณ์นี้นะโอ้โหฟินเลยนี่คือเอาตรงนี่คืออย่างที่บอกมันเหมือนอยู่ยุโรปเลยนะเนี่ย เย็นๆมีหมอก แต่ยุโรปไม่มีต้นกล้วยนะครับโอ้โหมองไม่เห็นทางข้างหน้าเลยอะ นี่มันหมอกชัดๆตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่น้ำหนาวนะครับ จากขอนแก่นขึ้นไปเชียงคานเชียงคานวิ่งไปน้ำหนาวอือหือ ข้างล่างมันเป็นอะไรวะเนี่ยข้างๆเนี่ย หน้าผาเหรอ มันขาวจนมองไม่อะไรไม่เห็นเลย ตอนนี้อยากบอกว่าเห็นระยะแค่แบบ คันข้างหน้านะครับหาโอกาสน้อยที่จะเจอลมดีนะเพราะเนี่ยตอนนี้คือหน้าฝนนะครับ แล้วมันเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้มันหน้าหนาวนะ แล้วมันดันมีฝนนะ มันก็เลยเป็นอารมณ์เนี่ยว้าวว้าวว้าว ตอนนี้เราวิ่งออกมาจาก เส้นเลาะข้างในตัดตรงออกมานะเจอถนนใหญ่ตอนนี้ก็อยู่บริเวณภูเรือนะครับ อากาศโซนนี้ก็ยังคงฟินจิกหมอนอยู่นะครับได้ขี่มอเตอร์ไซค์อากาศอย่างนี้นี่คือแบบอื้อหือ เป็นอะไรที่ใช่เลยซึ่งจากภูเรือก็เดี๋ยวกำลังมุ่งหน้าไปสู่น้ำหนาวนะครับ อ่าลมสักอีกเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับแม่ น่าแวะไปหาลุงหนึ่งนะครับกับตุ๊กตาซะหน่อย ซึ่ง ทำไมดูภูเรือแล้ว มันฝนจะตกเลย <laughs> ไม่เคยขี่เมืองครั้งแรกขี่รถเมืองไทยแล้วหนาวขนาดนี้มาก่อนนะนี่ขนาดฝนหยุดตกแล้วผมยังไม่หายหนาวเลยนะครับเมื่อเช้าขี่ๆเนี่ยอารมณ์เหมือนขี่อยู่ ยุโรปนะครับอากาศชื้นๆมีหมอกหน่อยมีฝนอ่อนๆ แต่ตอนนี้โซนนี้นี่ผมบอกเลยว่าเหมือน ตอนใต้ของญี่ปุ่นเลย แถวๆฟุกุโอกะลงมาผมมีโอกาสได้ขับรถไปเที่ยว เกาะใต้ของญี่ปุ่นบ่อยนะครับ feel นี้เลย อากาศประมาณนี้ด้วยก็เลยแบบเออ วันนี้แบบได้หลายอารมณ์จริงๆนะครับ สวยมือเลยน้ำหนาวนี่ผมก็ไม่ได้มาน่าจะ เกือบยี่สิบปีได้แล้วนะ <laughs> ยี่สิบปีได้แหละโดยประมาณนะครับ ถ้าพูดถึงน้ำหนาวนะ ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์ที่ดี ขี่แบบรัวๆนะไม่เน้นเที่ยวนะครับ เน้นขี่รถอย่างเดียวเลย เห็นว่าผมจะไม่ได้ถ่ายว่าไปเที่ยวไหนอะไรมายังไง เพราะว่าโดยปกติคนที่เจาะจงมาเที่ยวน่าจะได้เที่ยวอะไรมากกว่านี้นะครับ แต่ทริปนี้คือ X-venture ที่เราจะ เน้นขี่รถนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้เราหลงอีกแล้วหรือเปล่า <laughs> อ่า เราไม่หลงละ เจอขบวนละ ไอ้เราก็ตุ้มๆต่อมๆว่าจะหลงอีกแล้วหรือเปล่า ถือว่าทริปนี้เดินทางแบบ เยอะเหมือนกันนะครับ ผมจำ ตัวเลขกิโลแน่ๆไม่ได้ ผมว่าต้องมีห้าร้อยโลนะคิดว่านะครับ ขอนแก่น ขึ้นไปเชียงคาน แต่เราไม่ได้ขึ้นเส้นตรงๆแล้วเราไปอ้อมเป็นวงกลมวนไปวนมากัน แล้วก็จากขอน จากเชียงคานเราก็ย้อนลงมาด้านล่างนะครับ ภูเรือ น้ำหนาว และนี่เราก็ กลับขอนแก่นอีกรอบหนึ่ง ขอนแก่นอีกหนึ่งร้อยกิโล เป็นทริปแห่งการขี่รถ ขี่รถ ขี่รถ แล้วก็ขี่รถ แล้วก็ขี่รถไปเรื่อยๆนะ โชคดีมากที่อากาศดีนะครับ มันก็เลยทำให้แบบ feel ดี ทริปนี้ผมก็รถคู่ใจนะครับ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา เจ้า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ จริงๆผมเคยขับเจ้าคันนี้ตอนสมัยกิจกรรม เดิร์ทนะครับ ของ Honda ไปแล้วล่ะ รอบนี้ก็มีโอกาสได้ขี่อีกทีหนึ่ง ฟ้ามืดละ อ่า มากันครบแก๊งแล้ว อาจจะมากันไม่ถึงครึ่งนะครับ เพราะว่า คณะทัวร์ เกือบห้าสิบคันก็จะแยกย้ายกันกลับไประหว่างทางตั้งแต่เชียงคานอะไรก็ว่านไปนะครับ แต่ก็อันนี้ก็เป็น จุดที่มาจบสต็อปสุดท้ายนะครับ ของขอนแก่น อ่า วันนี้เรื่องเล่าโดยประมาณนะครับ แล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ